ปังมาก สาวคนดังเล่นหนังเรื่องแรก เผยข่าวดีคว้ารางวัลแห่งปีสำเร็จ ถือเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่มิ้วกี้ไปรยาอนันตทรัพย์ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกภาพยนตร์เต็มตัว กับภาพยนตร์อีโรติกสยองขวัญที่สุดแห่งปี ณ หน้าทอง และฉากหวือหวาเปลืองผ้าอย่างได้อารมณ์ที่ถูกโปรโมทออกมา เรียกกระแสจนกลายเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก ล่าสุดความปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อมิ้วกี้ได้ออกมาโพสต์ข่าวดี คว้ารางวัลสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมาครอง โดยโพสต์นี้เธอได้เขียนแคปชั่นว่า สุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ปีนี้ได้เกียรติขึ้นเชิญรางวัลในงานสุพรรณหงส์ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เป็นเกียรติและยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลทุกท่านด้วยนะคะ ความฝันที่เคยฝันไว้ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสทำ ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้มิ้วกี้ได้เล่นภาพยนตร์ในครั้งนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจและคำติชม มิ้วกี้จะพัฒนาตัวเองขึ้นอีกไปอีกแบบไม่หยุดนิ่งนะคะ หวังว่าจะมีวันที่ตัวเองได้มีโอกาสมีชื่อเป็นผู้รับรางวัลบ้างค่ะ ตอนนี้พร้อมรับงานแสดงเต็มตัวแล้วค่ะ มีความสุขจัง ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ